พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดศรีรัตนธรรมารามอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรณอาคารพรชาติวิหาร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุโบสถกลางน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสิริรัตนมงคลพระประธานประจำอุโบสถ แล้วทรงศีล เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีตัดหวายลูกนิมิต ทรงพระสุรายทรงเจิมทรงปิดทอง และทรงตัดสาแหรกลูกนิมิตอุโบสถ ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก และพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณ ในการจัดสร้างอุโบสถเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก
ร่วมสนับสนุนช่องได้ด้วยการสมัครสมาชิกช่อง หรือกดติดตาม กดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ หรือมอบ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ
สำหรับอุโบสถกลางน้ำวัดศรีรัตนธรรมารามเป็นอาคารสองชั้นตั้งอยู่กลางบ่อน้ำขนาดใหญ่พื้นที่กว่าสี่ไร่ จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามดำริของสมเด็จพระญาณวชิโรดมเจ้าอาวาสรูปแรก เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและจัดกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนา โดยชั้นล่างเป็นศูนย์ประชุมขนาดใหญ่ใช้สำหรับปฏิบัติธรรมส่วนชั้นบนเป็นพื้นที่สำหรับทำสังฆกรรมและประกอบพิธีต่างๆวัดศรีรัตนธรรมารามเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสร้างอยู่บนเนื้อที่กว่า เก้าสิบห้า ไร่ได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติทศชาติและชีวประวัติสมเด็จพระญาณวชิโรดมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนน้อมนำไปเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตน โอกาสนี้พระวชิระวรคุณเสริมพรธรรมวโรเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมารามถวายพระพุทธสิริรัตนมงคลจำลองเคลือบทองคำขนาดหน้าตักเก้านิ้วหนังสือที่ระลึกและเหรียญเสมารูปเหมือนหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบหก นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ทรงเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาสภากาชาดไทย ซึ่งสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจัดขึ้นเพื่อคัดกรองประชาชนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสันทั่วประเทศโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและการวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ด้วยปัญญาประดิษฐ์สำหรับช่วยวินิจฉัยโรคเพื่อความรวดเร็วและแม่นยำในการรักษาตลอดจนการให้แนวทางการดูแลรักษาแก่ผู้ป่วยอย่างเหมาะสม โดยครั้งนี้มีแพทย์และพยาบาลที่เชี่ยวชาญลงพื้นที่ให้บริการณโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เขาเขียวระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้นมีประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมคัดกรองแล้วกว่า ห้าร้อย ราย นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อให้เข้าใจและทราบแนวทางการปฏิบัติตนในการลดระยะการดำเนินโรคและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้ดีขึ้นซึ่งจังหวัดนครสวรรค์เป็นจังหวัดแรกในการนำร่องโครงการเพื่อเป็นต้นแบบให้จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปยังศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งและผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคแปดประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดอุทัยธานีจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบสี่ รายเพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตโดยเฉพาะผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน รัฐบาลได้มอบหมายภารกิจงานบริการโลหิตให้แก่สภากาชาดไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปดโดยมีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติดำเนินการจัดหาโลหิตจากการบริจาคให้มีปริมาณเพียงพอและมีคุณภาพปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ป่วยทั่วประเทศ โดยมีนโยบายหลักว่าโลหิตทุกยูนิตต้องได้รับจากการบริจาคโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยมีภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศ สิบสอง แห่ง งานบริการโลหิต หนึ่ง แห่ง สาขาบริการโลหิตแห่งชาติ หก แห่งในกรุงเทพมหานคร และสาขาบริการโลหิตโรงพยาบาลประจำจังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัดทั่วประเทศ เป็นหน่วยงานเครือข่าย ซึ่งแต่ละปีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณร้อยละสี่ของประชากร เพื่อส่งไปช่วยเหลือยังโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งผู้บริจาคโลหิตสามารถบริจาคได้ทุกๆสามเดือน วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องในวันคล้ายวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่าโดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี ทั้งนี้ทางราชการถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีตามการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ระบุว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาในวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า และได้จัดให้มีพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นประจำทุกปีณพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นสถานที่ที่ทรงกระทำยุทธหัตถีดังกล่าว วันนี้ที่หอประชุมพุทธมณฑลตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการปฐมนิเทศพระนิสิตทุนพระราชทานโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้พระนิสิตทุนพระราชทานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยรวมถึงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการปฏิบัติในระหว่างรับทุนเป็นการเพิ่มช่องทางการสื่อสารระหว่างพระนิสิตทุนกับโครงการเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงและสามารถเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาให้มั่นคง โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทุนการศึกษาสำหรับพระภิกษุและสามเณรประกอบด้วยทุนศึกษาบาลีในระดับปริญญาธรรม หก ประโยคจำนวน สามสิบห้า ทุน และทุนอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทและปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า ทุน วันนี้ที่พาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานเปิดงาน Royal Project Gastronomy Festival สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสยามพารากอนจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบห้า ปีมูลนิธิโครงการหลวงและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้คอนเซปต์ Vitality Life of Superfood คัดสรรวัตถุดิบจากยอดดอยมาสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารแปลกใหม่เพื่อยกระดับและสร้างมูลค่าให้กับวัตถุดิบของมูลนิธิโครงการหลวงท่ามกลางบรรยากาศสวนดอกไม้นานาพันธุ์ โอกาสนี้องคมนตรีได้ชมการสาธิตทำเมนูอาหารจากวัตถุดิบโครงการหลวงต้มส้มปลาเทราซึ่งเป็นปลาที่มูลนิธิโครงการหลวงส่งเสริมการทำประมงให้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูงและเยี่ยมชมกิจกรรมและผลิตภัณฑ์จากหน่วยงานต่างๆที่ให้การสนับสนุนได้แก่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด ร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาดอยคำดอยตุงไอศกรีมมูลนิธินภาหัตถกรรมโครงการหลวงปูงาโครงการหลวงและนิทรรศการกัญชงหรือเฮมเพื่อเศรษฐกิจที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชประสงค์ให้ศึกษาวิจัยเพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูง นอกจากนี้ภายในงานยังได้คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพมาจัดจำหน่ายทั้งผักผลไม้และธัญพืชซุปเปอร์ฟู้ดซึ่งเปี่ยมด้วยคุณค่าสารอาหารอาทิข้าวกล้องดอยผสมคีนัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นสตรอเบอรี่เคปกูสเบอรี่เคลโอ๊กลีฟเขียวและแดงเบบี้ฮ่องเต้และผลิตภัณฑ์ใหม่ของโครงการหลวงอาทิชาอัดสำแม่แพะชาห้วยน้ำขุ่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผักตลอดจนมุม Royal Project Coffee เครื่องดื่มสูตรพิเศษจากวัตถุดิบบนยอดดอยผู้สนใจสามารถเข้าชมงานเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ที่พาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกลุ่มเมมาร์เก็ตชั้น จี ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน พบกันคลิปต่อไปค่ะ